ป๋อโถมันเผา คือหัวใหญ่แท้ท่าค้อเฮาเองตัวดินนะ
ตัวนี้มาทาง 10ค่ะตัวนี้หัวใหญ่มันคือได้หน่อยจริงๆแล้วมันเขาติดชั่งน้ำหนักมาเรียบร้อยเอ้ยเอา
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านดอนเขียวเหนือ เมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ ทีนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะพละทางเมืองไซบุรี สิไปทางบ้านท่าค้อ ท่าขามพละ ไปเบิ่งอันร้านขายมันเผา ขายอันมัน ด่างเนาะ ผักบัวหัวหอมอยู่ทางบ้านท่าค้อ ตอนนี้เขาเจ้าน่าจะมาวางขายตามแคมทางแล้วเนาะ บ้านดอนเขียวมีอยู่สองบ้าน ดอนเขียวเหนือแล้วก็ ดอนเขียวใต้เนาะ อันนี้เป็นบ้านดอนเขียวเหนือพี่น้องเป็นบ้านใหญ่ ติดอยู่เลียบแคมแม่น้ำของ ติดกับบ้านบึงสารท่า บ้านม่วงไข่ ติดกับบ้านดอนเขียวใต้เนาะ บรรยากาศใจกลางบ้านดอนเขียวเหนือพี่น้อง มีสองดอนเขียวแต่ก่อนมีสามเนาะ ดอนเขียวเหนือกลางใต้ตอนนี้เพิ่น รวมบ้าน ดอนเขียวใต้กับดอนเขียวกลางเป็นบ้านเดียว เหลือสองดอนเขียวพี่น้อง เป็นบ้านที่พี่น้องเฮาเฮ็ดกสิกรรมหรือว่าเฮ็ดเกษตรปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชผักขายส่งตลาด เริ่มแต่พุ่นละ แต่นามันป่าบึงสารดอนเขียวหนองล่ม บ้านด่านแล้วก็ข้ามไปทางฝั่ง Savannakhet นะ เป็นบ้านที่เฮ็ดกสิกรรมหมดพี่น้อง พืชผักส่วนหลายที่ไปขายอยู่ในเมืองท่าแขกหรือว่า Savannakhet ก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากนี่แหละจากเมืองหนองบกจากเมืองไซบุรีเนาะ ก่อนบ้านดอนเขียวใต้แล้วพี่น้องเนาะดอนเขียวใต้นี่ก็ มีบ้านดอนปลาแดก บ้านอยู่กลางน้ำคลอง เพิ่นก็เฮ็ดกสิกรรมคือกัน ดอนปลาแดกนี่แห้งหลายปลูกพืชผักนะพี่น้อง นี่คือบ้านดอนเขียวใต้พี่น้อง เป็นเฮ็ดกันเจือนเดี๋ยวนี้ กันเจือนนี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ็ดกันเจือนแคมของ กันตาฟังเจือนนะเนาะเพราะว่าน้ำมันเซาะมันหยัง มันก็เลยมีโครงการมาเฮ็ดให้เนาะ น้ำคลองก็เริ่มแห้งตอนนี้พี่น้องเอ้ยน้ำลงหลาย ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวฤดู เก็บเกี่ยวข้าวหน้าปี น้ำที่พี่น้องเห็นนั่นก็คือน้ำคลองเนาะ ดอนผาแดกอยู่กลางน้ำคลอง พี่น้องเฮาเพิ่นก็เที่ยวไป เฮ็ดสวนอยู่ดอนผาแดกนี่หลายเลย บางคนก็ไปเซาดินเซาสวน บางคนก็มีดินอยู่พุ่นเลย คือทางลงดอนผาแดก เป็นเขตบ้านดอนเขียวใต้พี่น้อง บริเวณแคมป์คลองเพิ่นบ่ให้ปลูกเฮือนเนาะ เป็นบ่อนยางลิ้นเป็นบ่อนชมวิวยามแลง บรรยากาศดีพี่น้อง บางปีเพิ่นก็สิมีการจัดงานบุญช่วงเฮือ อยู่บริเวณบ้านดอนเขียวใต้นี่ล่ะ บางปีก็จัดบางปีก็บ่ได้จัดเนาะแล้วแต่ความสะดวกของเพิ่น พี่น้องเฮาเพิ่นตากข้าวนาพี่น้อง ข้าวบ่แห้งจำเป็นต้องได้ตากเนาะ วางหนึ่งนี่มีพายุเข้าฝนตกห่ำ นี่คือวัดบ้านดอนเขียวใต้ อันนี้คือผามไส้บุญทรงเฮือเนาะ เขตนี้ยังเป็นเขตบ้านดอนเขียวใต้อยู่เนาะโซนที่ติดกับบ้านหนองลม ตอนนี้พี่น้องเขาเพิ่นกำลังคุ้นเชี่ยวปลูกพืชผักขาย หลังจากวิทยามฝน นี่ก็สวนมะพร้าวของพี่น้องชาวบ้านเนาะ ปลูกมะพร้าวได้กินยาวนานพี่น้อง ปลูกมะพร้าวก็ได้ขายคือกันเนาะ เอาไปเฮ็ดขนมเฮ็ดน้ำหวานเฮ็ดน้ำกะทิโอ้ คนลาวเขาก็เริ่มมาปลูกมะพร้าวหลายแล้วเดี๋ยวนี้ ทางหน้าคือบ้านหนองลมพี่น้อง หนองลมนี่ก็เป็นบ้านใหญ่เนาะติดกับบ้านด่านปากเซติดกับบ้านดอนเขียวใต้ดอนหมักโม ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านหนองลม เป็นบ้านใหญ่ได้บ้านหนองลมเนี่ย เคยมาลินบุญบั้งไฟ เพิ่นจัดใหญ่ ถนนหนทางเขตนี้ยังเป็นขุมน้อยนึงพี่น้อง เพิ่นกำลังมีแผนที่จะ ซ่อมแปลงขึ้นใหม่เนาะ ได้ยินว่าหลังจากแล้วบ้านนาวางเส้นทางบ้านนาวางเพิ่นสิมาเฮ็ดเส้นทาง นี่แหละดอนเขียวใต้หาบ้านด่านปากเซตื้ม อันนี้คือเส้นทางเลขที่11พี่น้อง จากท่าแขกฮอด Savannakhet พี่น้องเขาเริ่มบุกเบิกเนื้อที่ ปลูกพืชผักเลย อันนี้คือวัดบ้านหนองลมพี่น้อง บุญบั้งไฟแต่ละปีมันจัดใหญ่ มีบั้งไฟล้านบั้งไฟแสน จัดอยู่ข้างวัดนี่แหละพี่น้อง วันนี้ก็อากาศ ร้อนๆพี่น้องเอ้ย ยามหนาวนะเนี่ยแต่ว่าอากาศร้อนแห้งขนาด ก็ยังบ่ทันหนาวแห้งพอปานใดเทื่อเนาะ อีกจักเดือน2เดือนพอละ อันนี้ยังเป็นใจกลางบ้านหนองลมอยู่เนาะ ยาวเหยียดสองข้างทาง จนไปฮอดบ้านด่านปากเซพอละ ฮอดบ้านด่านปากเซแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นบ้านใหญ่บ้านดังอีกบ้านหนึ่งในเมืองหนองบกเนาะ อยู่ตรงกันข้ามกับ ธาตุพนม มีด่านประเพณี เปิดตอนเช้าวันจันทร์ กับตอนเช้าวันพฤหัส ฝั่งธาตุพนมก็มีตลาดนัดไทยลาว เปิดโอกาสให้พี่น้องชาวลาวเนาะเอาเครื่องเอาสินค้าอาหารไปขาย บุญเดือน3หรือว่าบุญธาตุพนมเพิ่นก็จัดงานคือกันเนาะทางบ้านด่านก็จัดงานท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซ ตรงกันกับงานธาตุพนมมาลิ้นมาเที่ยวได้พี่น้องอีกประมาณ 2-3 เดือนนี่ละ ประมาณเดือนกุมภาหรือว่าเดือน2ปีหน้า เดี๋ยวนี้ก็ เดือน11เดือนพฤศจิกเนาะประมาณ3เดือนนี่แหละ เป็นงานใหญ่ของพี่น้องสองฝั่งของลาวไทยไทยลาวเนาะ ผู้คนทุกทั่วสารทิศมาเที่ยวงานมากราบไหว้สักการะบูชา องค์พระธาตุพนมเนาะ ทางฝั่งลาวเฮาพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็ข้ามมาลิ้นมาเที่ยวหลายแล้วโอ้ เพิ่นมักฟ้อนรำวงกับสาวรำวงลาว บ้านด่านปากเซนี่ถือว่า เป็นบ้านพัฒนาเนาะ มีห้างฮ้านเป็นเขตจุดสุม สิไปหน้าว่าง ก็ไปทางนี้ก็ได้เนาะ เพิ่นปูยางแล้วจากสามแยกบ้านด่านปากเซหาหน้าว่าง โซนนี้แหละสิมีห้างฮ้านต่างๆหลายพี่น้องเนี่ย ขายเครื่องวัสดุก่อสร้าง ขายเครื่องใช้ทั่วไปเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะ โซนที่เพิ่นจัดงาน บุญเดือน3เนาะหรือว่างาน ท่องเที่ยวบ้านด่านมันอยู่ทางหน้าพุ่นพี่น้อง สามแยกบ้านด่านปากเซ มื้อนี้เป็นวันจันทร์มื้อตลาดนัดเปิดพี่น้อง อยากไปอยู่ได้บ่ได้ไปโดนแล้วพี่น้อง อยากไปแต่ว่าบ่าวสอนอยู่ไกลค่าเวียกค่างาน โซนนี้ละเพิ่นจัดงานท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซในแต่ละปี ถนนหนทางเพิ่นก็ปูคอนกรีตเรียบร้อย ปูมาได้ 2-3 ปีละ พี่น้องทางฝั่งไทยก็ข้ามมาหลายเนาะ เพิ่นมักสาวรำวงลาวเนาะ สาวรำวงเมืองหนองบก ดงดอกไม้ สาวอันรำวง บ้านอื่นๆอีกเนาะหลายพี่น้อง หัวข้ามน้ำเซบั้งไฟ ฝั่งนั้นเป็น Savannakhet แล้วเนาะบ้านปากเซบั้งไฟเมืองไซบุรีบ้านปากเซบั้งไฟ ทางฝั่งนี้เพิ่นก็จัดงานคือกันเนาะงานบุญเดือน3หรือว่างานท่องเที่ยวบ้านปากเซบั้งไฟ มีด่านประเพณีคือกัน บ่อนนี้แหละเป็นบ่อนน้ำเซบั้งไฟไหลลงมาสู่น้ำของ สายน้ำเซบั้งไฟมาสิ้นสุดอยู่บ่อนนี้ นี่เป็นเดินบริเวณเพิ่นจัดงาน เดินกว้างเลยพี่น้อง มาชมวิวน้ำของหน่อยนึงก่อนพี่น้อง คืออันนี้คือปากเซบั้งไฟบ่อนที่น้ำเซบั้งไฟไหลลงมาสู่น้ำของเนาะ น้ำเซบั้งไฟมาสิ้นสุดอยู่บ่อนนี้ กลายเป็นน้ำสองสีพี่น้อง เป็นน้ำสองสี น้ำของขุ่นน้ำเซเริ่มใส ฝั่งนั้นคือ บ้านด่านปากเซเมืองหนองบก นี่บ้านด่านปากเซฝั่งนั้นนะ มีด่านคือกันโอ้ บรรยากาศดีขนาดเนาะ ลมเย็นพี่น้อง อยู่แคมป์ของบ้านปากเซบั้งไฟ เพิ่นเฮ็ดกันเจือนได้อยู่บ่นี้ก็ เดินเพิ่นจัดงานท่องเที่ยวบ้านปากเซบั้งไฟเนาะ กว้างขวางขนาด ทางหน้านี่ไปบ่ได้เนาะเพิ่นตันไว้เป็น หอมเหสักของบ้าน ปากเซบั้งไฟ ผู้ใดอยากข้ามไปธาตุพนมก็มาได้เนาะตอนเช้าวันจันทร์แล้วก็ตอนเช้าวันพฤหัสแต่เช้าหาบ่าย ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนม เป็นด่านประเพณีเนาะบ่ได้ใช้หนังสือผ่านแดนหรือว่าพาสปอร์ต เรือกำลังมาจากธาตุพนมเนาะ เขาจะไปตลาดนัดพี่น้อง โอ้ยยามบุญเดือน3หรือว่าบุญธาตุพนมนี่เรือนี่แห้งวุ่นๆวันๆพี่น้องหลาย คึกคืนม่วนซื่นเนาะ ปีหน้ามาเที่ยวได้พี่น้อง บุญธาตุพนมหรือว่าบุญ ท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซหรือว่าบ้านปากเซบั้งไฟเนาะคึกคืนม่วนซื่นหลายจัดพร้อมๆกันกับบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตบอง พระธาตุโพนพระธาตุวัดภูจำปาสักแล้วก็บ่อนอื่นๆอีก ใจกลางบ้านปากเซบั้งไฟเนาะ ก็เป็นบ้านใหญ่บ้านหนึ่งเนาะเป็นบ้านที่เฮ็ดกสิกรรมอยู่ในเมืองไซบูรี เนาะเพิ่นมีชื่อเสียงทางด้านกสิกรรมหรือว่าเกษตรพี่น้อง เพิ่นปลูกผัก มักสาลีมักเพชรมักเขืออยู่แคมป์ของ หรือว่าอยู่แคมป์เซบั้งไฟพี่น้อง เวลาเพิ่นจัดงานเทศกาลต่างๆเพิ่นก็สิเอา สินค้ากระทางกสิกรรมนี่แหละมาวางขายมาโซ่เนาะพี่น้อง ถัดจากบ้านปากเซบั้งไฟก็แม่นบ้านบัวไข่พี่น้อง ติดกับบ้านปากเซบั้งไฟติดกับบ้านนาสัง หรือว่าติดกับบ้านอันท่าขามเนาะ บ้านบัวไข่ เป็นบ้านใหญ่อีกบ้านหนึ่งเนาะ พี่น้องเฮ็ดกสิกรรมหมดเขตนี่นะ เราสอนไปเลาะท่านึงแล้วแคมคลองนะป๊าดพระเพิ่นปลูกนี่ หลาย หลายห้อยหลายพันเฮกตาร์พี่น้อง
อยู่เมืองลาวยังมีสิ่งสวยงาม มีธรรมศาสตร์ภูผาป่าดง เครื่องป่าของดงและทงไฮ่ทงนา เป็นของมีค่า บ่าวสอนจะพาไปเบิ่ง
สอนนอนทัวร์ช่อง YouTube สายเดินทางบ่ให้ท่านผิดหวังกดติดตามกดกระดิ่งไว้ พาเที่ยวตลาดของป่าอาหารลาวพาเบิ่งผู้สาว ผู้เว้าทั่วเมือง
สอนนอนทัวร์ขอวอนท่านให้แหงใจ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์จะบ่ลืมบุญคุณทุกท่านที่ผ่านมาบ่าวสอนขอสัญญา
จะบ่เฮ็ดให้ท่านผิดหวัง
ขอบใจทุกท่านทุกคนที่ให้แหงใจท่านที่อยู่แดนไกลอเมริกาและยุโรป ทั้งลาวและไทยที่ห่วงใยตลอดมาบ่าวสอนขอสัญญา จะพัฒนาและสู้ต่อไป สอนนอนทัวร์ขอวอนท่าน
ปากเซบั้งไฟ บ้านนาสังติดกับบ้านผาขาม ติดกับแคมน้ำเซบั้งไฟ เป็นศูนย์ รวมการค้าขายอยู่วันนี้เนาะห้างร้านต่างๆนี่หลายที่บ้านนาสัง บ้านนาสัง เพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวนาใกล้จะสำเร็จแล้ว ยังบางไร่เท่านั้นพี่น้อง ธรรมชาติก็งามงาม จากเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นก็สิปล่อยงัวเข้าไปกิน ต่อเฟือง ทางหน้ามีทางสามแยกไปบ้านท่าขามไปหนองเหือทองเนาะ หรือว่าออกสู่บ้านยางค่ำและ นาเสียงคานเนาะ เป็นทางเลียบแคมน้ำเซบั้งไฟ สามแยกเนี่ยพี่น้อง ทางหน้านี่คือบ้านท่าค้อเนาะ เป็นบ้านดังอีกบ้านหนึงเนาะ เฮ็ดกสิกรรม คือกันเนาะ เพิ่นนิยมปลูกมันแก้วมันด่างเนาะอยู่บ้านท่าค้อเนี่ย ปลูกอยู่แคมป์ของพี่น้อง ยามสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ลาวเนี่ยก็มีหาดได้หาดท่าค้อเนาะ เพิ่นเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวทุกๆปี ฮอดบ้านท่าค้อแล้วพี่น้องโอ้เพิ่นเกี่ยวข้าว เกือบจะสำเร็จหมดแล้วเนาะบ้านท่าค้อ เหลือเลยต่อเฟือง วัดศรีบุญเฮืองบ้านท่าค้อเนาะทางเข้าวัดอันนี้เป็นโซนแคมทางใหญ่เด้อพี่น้อง จะมีโซนในอีกบ้านของเพิ่นนี่ก็เป็นบ้านใหญ่ อยู่ใกล้แก้งกระเบา จากนี้หาแก้งกระเบาก็ประมาณ 5-6 กิโลเมตร หรือบ่ฮอดซ้ำ เพิ่นเฮ็ดกสิกรรมคือกันเนาะ ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์พี่น้อง ปลูกยางพาราปลูกอ้อยมีฮอดสวนอ้อย ส่งโรงงานน้ำตาลมิตรลาวหนองบ้านแก้งแฮด ยามแลงนี่วุ่นๆวันๆแล้วมีรถพ่อค้ามาเก็บซื้อผักนะเห็น เจ้าส่งผักไปทาง Savannakhet ไปทาง ท่าแขก ร้านขาย ผลปลูกเนาะกสิกรรมอยู่ทางหน้าพี่น้องโอ้เห็นสองห้านแล้วไปแวะเบิ่งข้างหน้าก่อนเนาะ อยู่ส้นขัวพี่น้อง มาห้านทางหน้าก่อนโอ้มันเผาเต็มเลย ບາຍດີເອື້ອຍ
สบายดี
โอ้ขายแล้วเนาะ
ขายแต่เดือนเก้า
โอ้ขายเดือนเก้าอ๋อโถมันเผาหัวใหญ่แท้
หวานได้ตัวเหี่ยว
โอ้โถใหญ่กว่ากำปั้นโห
แม่น
โอ้
หวานกรอบกินกับแจ่วกับเพชรกับแซ่บนี่แจ่วกับมีพร้อม
มัดจักหมื่นจักพันนี่
ตัวเก่าตัวสีน้ำตาลนี่สิเป็นมัด40 3 โล
โอ้
คันตัวไม้นะ50
อันนี้มัด50,000กีบ
ตัวนั้นน่ะบ่ได้
อ๋อโหนักขนาด
ตัวนั้นน่ะบ่ได้ตัวนั้น
4 โลเนาะ
ตัวนั้นน่ะประมาณอยู่พัน80ตัวนั้น
โอ้80,000
โดย
นี่ฮ้านเอื้อยอย่างเนาะลืมชื่อเจ้าล่ะ
แม่น้องอ้ำ
ฮ้านแม่น้องอ้ำเนาะส้นขัวท่าฮาว
สวนครัวพิกัดสวนครัวตาห้าว
บ้านท่าค้อตัวนี้ตัวเก่าเนาะ
ดูตัวเกาหวานได้
โอ้ยแห้งหวานแล้วโดนๆแล้ว
โอ้ยสีน้ำตาลนะแซ่บเดี๋ยวเขาจะซีมเอาซีมบ่
เอาเพิ่นให้ซีมอีกบัดนี้โอ
เอามีนี่มีแจ่วก็มีได้
้ยขอบใจขอบใจเอ้ย
แจ่วก็มี
โอ้บ่จำก็ได้นอกจากมีมันแก้วเนาะ
ตัวเหี่ยวนะคะ เห็นจะตะดนแล้ว
มันเผาแล้วก็ยังมีอันนี้อีกนี่
จะบ่ได้ค่อยผ่านบ่บ่เห็นแต่หึงนะเนาะแต่ปีกายนี่บ่
แม่นแม่
เออ
<laughs> ก็มาช่วงนี้แหละช่วงเจ้าขายนี่แหละ
ว่าเจ้าบ่ได้มา
มีบางทั่วดินเนาะ
เดี๋ยวเอาชิม
อันนี้มันด่างบ่
ดูน้ำเผือกดิเผือกหนึ่งแซ่บไหมมีหำเผือกในหนึ่งพง
เพื่อนเพิ่นให้ชิม
อร่อย
พอดีพอดีกิน
พอดี
ผักเผาบ้านท่าค้อเฮาเองพี่น้องเอ้ยผู้ใดไกลไปไกลมาเนาะทางเส้นนี้ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้บ่แพง <laughs> มันเผางามขนาดกรอบนอกจากมีมันเผาก็ยังมีเผือกพร้อมเลยอันนี้เผือก
แซ่บแซ่บ
เป็นมันเนาะมันด่างพี่น้อง
มันพอหวานๆค่ะฮะ
เต็ม
โอ้ย
ตัวดินเลย
50 ค่ะตัวนี้40 สองมัด70ตัวเหี่ยว35ไปพอทุน35ก็ได้40ก็ได้เงินหาบาทกีบ
น่าจะได้ห่อใส่อยู่20,000
อันนี้50ค่ะมันละหวานแต่ตัวนี้นะขอสิป่านเจ้าซิมฮะตัว30โลไป
เท่าใดมันเนี่ย ตรง 30
ตัวซุปกินตัวซุปที่เอาซื้อตัวซุปนะคุณพี่
สิได้ตัวสุก
ตัวนี้ต้ม
ทางหน้าเป็นครัวท่าฮาวข้ามไปทางแกงกระเบา
ได้บัวใหญ่มันคือได้หน่อยจริงๆแล้วมันเขาติดชั่งน้ำหนักมาเรียบร้อยเอ้ยเอา
หวาน
โอ้ยกระจำมันจะไปเล่นตัวไม้คุณพี่อันนี้มันแซ่บน้ำตาลนี่เอ้ย
น้องสาว
หวานนี่นะ
ต้มเรียบร้อยเนาะ
ตัวไม้นะมันจางคนแนะนำผมเอาก็ได้ต้มเละแล้วก็บ่แซ่บนะบางคนก็บ่มักเละ
ตัวดิน อุดหนุนน้ำเกลือก่อนก็ อันนี้ธงเท้าเหรอ
อันนี้ 30มือหนึ่ง 200,000ปลายแล้ว
ทางฮึ หลาย ตู้เย็นก็แพงเนาะ
แม่นของแพงหมดทุกอย่างเนี่ย
ร้านแม่น้องอ้ำ
มันบ่คือแต่กี้แล้ว
ลูกสาวไปโรงเรียนบ่
จ้าไปโรงเรียน
ขายคุปีเนาะเจ้าเนาะ
ฮะ
ขายคุปีเนาะ
แม่น จักสิขายเป็นอาชีพ คันบ่ขายก็จักสิไปเฮ็ดหยังกินน่ะนะ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดนาบ่
เฮาบ่ได้เฮ็ดนานะ เฮาบ่มีเวียกแล้วเฮาก็มานั่งขายอยู่นี่
มันเผาถั่วดินบ้านท่าค้อหมดนะ พี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนเอื้อเพิ่นได้เนาะ บ่แพงเพิ่นเริ่มขายแต่เดือน 9จนฮอดพุ่นแล้วเนาะงานบุญเดือน3งานธาตุพนมพุ่นแล้วนี่
รุดกระเป๋า โดย พู้นแหละฮอดพู้นแหละเดือน3เดือน4เดือนสงกรานต์ก็ยังมี เข้าหน้าพ้นแล้วก็ไปปลูกมักถั่วดินอยู่ไอ้สวนอ้อยบัดนี้เดือน6นะ
โอ้สวนอ้อยก็ปลูก
โดย เขาไปปลูกน้ำหมู่อยู่พุ่น เขามีโครงการให้แต่ละบ้านเด้
โอ้คักละซะ
จัดสรรให้แม่นก็ไป จกสลากเอาไปสินะ จกสลากเอา
เจ้าบ่ได้ปลูกน้ำมันเผาเนาะมันจะหับเข้ามาเนาะ
แม่นแม่นเฮามันบ่มี มันปลูก ขาย
มีสองห้านห้านหนึ่งทางเทิง <laughs> มัน
โดยอ่ะใจละลาย
ให้ได้
โปรโมทให้แน่
ขายดิบขายดี
โปรโมทให้แน่สินค้า
ร้านขายมันเผา
แต่ละปีมาเยี่ยมมายามกัน
โดย บ้านท่าค้อเด้อบ้านท่าค้อเมืองไซบูรี
อ่า
ทางไปแก้งกระเบา
โปรโมทให้แน่ไกลไปไกลมากมาแวะแน่มันพาหวานๆแซ่บๆนี่
ขายแต่นี้หาพุ่นละบุญเดือน3บุญธาตุพนม
เดือน3
อ๋อบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ยคิดว่าเพิ่นบ่ทันได้ขายได้ ร้านมันเผา มันแก้วขาประจำของบ่าวสอน มาโฆษณาให้เพิ่นเนาะมา โปรโมทให้เพิ่น พี่น้องเฮาเดินทาง กายไปกายมาก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อย เป็นซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ได้เนาะ มาวันนี้บ่าวสอนขอ อนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี